การผลิตข้าวโพดหวาน พันธุ์และการปลูก ข้าวโพดหวานลูกผสมพันธุ์ชัยนาท2 ผลผลิตน้ำหนักฝักทั้งเปลือก 2,900 ถึง 3,000 กิโลกรัมต่อไร่ ฝักมีขนาดใหญ่ สามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆ มีอายุเก็บเกี่ยว 70-73 วัน ข้าวโพดหวานลูกผสมพันธุ์สงขลา 84-1 ให้ผลผลิตน้ำหนักฝักทั้งเปลือก 2,500 ถึง 2,800 กิโลกรัมต่อไร่ คุณภาพบริโภคดีมาก มีรสชาติหวาน เยื่อหุ้มเมล็ดบางและนุ่ม มีอายุเก็บเกี่ยว 73-75 วัน การปลูกข้าวโพดหวาน เริ่มจากการเตรียมดิน โดยไถดะลึก 20-30 เซนติเมตร แล้วตากดินทิ้งไว้ 7-10 วัน จากนั้นไถแปลเพื่อย่อยดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารเมทาแล็กซิล 35% ES อัตรา 7 มิลลิลิตร ต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม เพื่อป้องกันโรคราน้ำค้าง หรือคลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารอิมิดาโคลพริด 70% WS อัตรา 5 กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม เพื่อป้องกันแมลงศัตรูทำลายต้นอ่อน การปลูกมี 2 แบบคือ การปลูกแบบแถวเดี่ยว เว้นระยะระหว่างแถว 75 เซนติเมตร และระยะระหว่างต้น 25 เซนติเมตร ใช้จำนวน 1 ต้นต่อหลุม และการปลูกแบบแถวคู่ ระยะระหว่างแถว 70 เซนติเมตร ระยะระหว่างสันร่อง 120 เซนติเมตร ระยะระหว่างต้น 25 เซนติเมตร จำนวน 1 ต้นต่อหลุม การปลูกสามารถปลูกแบบแถวเดี่ยวบนสันร่อง หรือการปลูกแถวเดี่ยวข้างร่อง หรือการปลูกแถวคู่ข้างร่อง หรือการปลูกแถวเดี่ยวแบบไม่ยกร่องปลูกตามภาพ การหยอดเมล็ดพันธุ์สามารถทำได้ตามภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 3930-1 ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ 056 405 080-1